คู่นี้เป็นซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือกนะครับก็ช่วยกันอนุรักษ์สืบสาน muaythai โบราณอย่าง muaythai คาดเชือกไปด้วยกันครับ โดยเฉพาะไทยไฟท์ลีกของเราอะครับ ก็เน้นอนุรักษ์ และก็สืบสาน เรื่องของ muaythai โบราณอย่าง muaythai คาดเชือกเอาไว้ครับ ขอบพระคุณนะครับผู้ที่ร่วมสืบสานไปกับเราครับ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด รถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
แล้วก็ย้ำอีก
เจอกับไทยไฟท์ได้เป็นประจำนะครับหนึ่งสัปดาห์เจอกันหนึ่งครั้งครับทุกวันอาทิตย์ทางหน้าจอช่องแปด ทางหน้าจอช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
มีข่มขวัญไปแล้วนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งครับคู่ที่หกในมวยรอบอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับ ในพิกัดหกสิบสามกิโลกรัมวันนี้ภาคกลางปะทะภาคใต้ครับ ส่วนคู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่ครับกับมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือกครับพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัม ยกทัพปะทะไทยอิหร่านนะครับ เพชรเอกพัชระยิมครับจะเจอกับเซตซาโฮกิซาเรียนะครับเดี๋ยวติดตามกันในค่ำคืนนี้ได้ครับคู่ที่หก และคู่ที่เจ็ดของรายการครับ แล้วก็อย่าลืมวันนี้เนี่ยยังมีวันเฉลิมก้าวศาสตราด้วยนะครับวันเฉลิมนี่ก็เก๋าเกมครับเจอกับหนึ่งตะการ แล้วก็ยังมีก้าวศาสตราครับที่จะเจอกับไคเก้กอนคาเวสนะครับนักชกจากบราซิลครับไคคีกอนคาเวสนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับ ฤทธิชัยยี่สิบสองปีจากเมืองกาญครับเจอกับพายามเซเปฮารีนะครับ จะดูว่าเจอเก๋าๆแบบนี้นี่ จะเอาลงหรือไม่ครับดูหุ่นนักมวยอิหร่านเนี่ย แหมหัวไหล่เนี่ยแน่นเปี้ยเลยนะครับ ต่อยหมัดดีครับมาครับเริ่มกันยกที่หนึ่ง
โอ้โหปึ๊กมาเลยครับ เรื่องของมัดกล้ามเนื้ออยู่ที่เขาเลยครับ ส่วนเรานี่แน่นอนครับกระดูกประสบการณ์ความเป็นมวยครับดีกว่าครับแข้งขวาครับ จะเตะคืนไม่ถึงโดนทำโทษเลยครับเตะคืนกลางหลังเลยฤทธิชัยชวชิระครับ มาสักครู่ตอนรำไล่ไหว้ครูนี้พระรามแผงพระรามแผงสอนไปแล้วครับ ตัดไม้คมน้ำไปก่อนนะครับตอนไหว้ครูครับเกาะครับเกาะแล้วตีตีแล้วเสียบครับเขาก็ยามพยายามจะเด้งคืนเหมือนกันครับวงใน
หวยซ้ายด้วยนะครับพยายาม ขยับเดินครับ ต้องระวังเลยนะหมัดของเขาเอาครับแข้งขวาขยับออกก่อน เตะเน้นไปที่ท่อนแขนด้วยครับเพื่อลดทอนความหนักครับนี่ครับ เตะยัดลำตัวเตะท่อนแขนครับแต่ว่าต้องระวังติดศอกด้วยนะครับ เตะโดนศอกเนี่ยแหมแข้งแตกได้นะครับ เอาครับหมัดซ้ายเนี่ยดูครับ ค่อนข้างคมครับแต่ว่ายังไม่โดนวงในมาแล้วครับฤทธิชัยกอดไว้ ผลักออกครับ โอ้มีมีเลือดแล้วครับแม่ โอ้โหฟัดกันแป๊บเดียวครับมาแล้วครับคิ้วซ้ายของปายามครับ คิ้วแตกไปแล้ว
โอ้จังหวะเร็วมากนะครับ นิดเดียวแตกแล้วครับยกแรกถึงเลือดครับ คู่แรกก็จบยกสองครับคู่นี้ยกแรกเลือดมาแล้วครับ เลือดมาแล้วครับความดุเดือดของไทยไฟท์ลีกวีคที่เจ็ดสิบห้าถีบไว้ครับ ฤทธิชัย ขยับขยับเข้าไป แข้งขวาเตะครับเขาต่อยหมัดหนึ่งสองสวนขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับมีทั้งนอกมีทั้งในครับนอกจับจังหวะสาดแข้งสวยเลยส่วนในก็ จังหวะจับเหลี่ยมจับมาดีกว่าครับเจอแข้งซ้ายขยับเข้าหา แต่ของเขานี่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเราประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขามีลูกแรงๆครับ
ก็เตะให้นุ่มครับแบบนี้ซ้ายคืนไปครับขวามา ขยับโยกครับเริ่มจะมีแข้งเพิ่มเติมมานะครับทางด้านปายาม โอ้ยนี่ครับหมัดเริ่มโดนแล้วครับแม่โดนแล้วซึมครับโอ้ โอ้โดนเนี่ยอันตรายเลยนะครับ
แม่ประมาทหมัดเขาไม่ได้ครับเอาแหม่โฉบเข้าไปเตะขวาครับเจอหมัดเข้าสวนขึ้นมาโอ้โหแข้งกับเข่าแข้งกับเข่าครับอืมเอาละครับน่าสนใจครับแข้งเราเตะดีก็จริงครับแต่ว่าเมื่อสักครู่โดนหมัดหนึ่ง สอง สามจังหวะก่อนหน้านี้ก็มีมีมีสะดุ้งมีสะอึกไปเหมือนกันนะครับจับได้เขาเทเลย แต่กรรมการนี่ครับนิดนึงครับ เอาผ้าประเจียดออกหน่อย แล้วก็ลุยต่อ แข้งซ้ายครับ อ่าแหมจะเตะคืนไปเสียจังหวะครับยกแรกผ่านครับ
ดูแข้งขวาของฤทธิชัยนะครับแหมเตะได้ดีครับในช่วงต้นเกม นี่ครับขยับออกสวยงามเลยครับแหมแต่ว่า หมัดของปายามนี่แหละครับที่ค่อนข้างอันตรายเลยครับ ต้นๆนี่ยังไม่แม่นนะครับยังโดนอาวุธของฤทธิชัยอยู่ นี่ครับโอ้โหแล้วตามด้วยซ้ายครับ ช็อตนี้นี่คือต้องโผล่เข้ากอดเลยนะครับโอ้เหมือนจะซึมไป เอาละครับแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายครับช่วงพักยก ทางทีมงานมุมขาวเนี่ยแม่เห็นแวบๆนะครับ
ที่ sudsakorn กลิ่นมี
ไม่รู้ อ่าแกจะมาเมื่อไหร่อีกเนี่ย
ครับผม คราวที่แล้วก็ ชกให้ลูกดูไปแล้วนะครับเที่ยวหน้าเดี๋ยวรอว่าลงล็อกลงโปรแกรมเมื่อไหร่นะครับ
<laughs> ครับ
มุมขาวก็อยู่ ในคาถาในสังกัดของพี่ sudsakorn เลยครับ ปายามปายาม จากอิหร่านครับ อ่ะ ลุยต่อยกที่สองพยายามรูดมาเสียบครับมีสกรูถอยหลังมีรูดมาตีครับฤทธิชัย ส่วนมุมขาวนี่ ยกนี้แก้เกมมาว่าให้ให้ให้เน้นหมัดมากกว่าเดิมครับ หมัดหนึ่งสองหมัดซ้ายตรงฮุกขวาอะไรประมาณนี้ครับก้าวไปแทงเลยครับฤทธิชัยก้าวแทงก้าวเสียบในก็มีป้ายหน้าขวางหน้าตี
ก็ดูอาวุธเยอะกว่านะครับ ทางด้านฤทธิชัย ขยับเข้ามาแล้วโอ้ยนี่ครับแม่แต่หมัดซ้ายแบบนี้ครับ โอ้พยายามเนี่ยต่อยได้ลุ้นครับเนี่ย วงในนี่โหนไว้เลยครับ ฤทธิชัย ก็ต้องอาศัยความหลากหลายแบบนี้แหละครับถูกต้องแล้วครับ เอาครับแม่การแรกด้วยวงใน ตีได้ไหมครับตีเข้าหลังครับจะบิดไม่ลง โดนตีอีกทีครับปายาม โอ้ค่อนข้างจะสูสีเลยนะครับคู่นี้ ฤทธิชัยค่อยๆโยกเข้าไปครับแม่ซ้ายซ้ายนี่ครับนี่เอาศอกบวกแล้วนะครับเดินตำเข่าเลย เอาละแบบนี้นี่ถือว่าแก้ทางมวยหมัดครับมีศอกมาช่วยมีเข่ามาเสริม
โอ้ ยกแรกโดนหมัดไปชุดหนึ่งครับหลังจากนั้นแกถึงตัวครับ ไม่ให้อยู่ในระยะการทำการของหมัดนะครับ แต่เมื่อสักครู่ก็โดนสอยดาวไปเม็ดหนึ่งเหมือนกันนะครับ <laughs> ฤทธิชัยครับ อ้าวโดนหมัดซ้ายยิ่งถอยยิ่งโดนนะหมัดอ่ะ จับแล้วเด้งครับ ต้องไม่ถอยเยอะแล้วครับต้องนี่ครับกระโจนเข้าไปเลยครับเข่าครับ ถึงคอครับถึงคอถึงตัวครับ เป็นการปิดเกมหมัดของเขาไปด้วย ปายามหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหต่อยเป็นโดนต่อยเป็นโดนเหมือนกันนะช่วงหลังของปายามเนี่ยครับ กดมา แยกมา
โอ้โหนี่ดีคนละแบบนะครับเอาครับบวกซ้ายได้วงในตีต่อเนื่องครับ ของมวยอิหร่านปายามเนี่ยหมัดดีมีความดุดันครับแต่ว่าฤทธิชัยนี่เขานั่งหลากหลายครับเอาครับ แข้งซ้าย ขยับโยกเข้าไปนี่หมัดนี่ทิ่มตรงๆครับ พอฤทธิชัยไม่เดินก็เป็นโอกาสให้ปายามได้ต่อยหมัดเอาครับมีศอก บวกกันต่อวงในครับเสียบ เสียบอีกทีครับ ตีให้นิ่มครับโอ้ยนี่ครับแม่เริ่มจะโดนเหมือนกันครับช่วงปลายยก
โอ้เข่าวงในครับแผงฤทธิ์เหมือนกันเลยครับฤทธิชัย พยายามเดินเข้าไปแบกหมัดเข้าหา เราเจอหมัดซ้ายแทงคืนตีคืนวงใน หมดยกที่สองครับ
กลับมาดูไฮไลท์ในยกที่สองนะครับจังหวะกระโจนเข่าของฤทธิชัยครับ หมัดซ้ายของปายามก็ยังคงอันตรายทุกวินาทีเลยนะครับ หนึ่งสองไปนี่เริ่มจะเอาศอกเข้ามาแก้ทาง ดูครับก้าวแทงเลยนะครับ เจอมวยหมัดนี่ต้องอยู่ให้ประชิดครับ โยกมาแล้วนี่ครับแม่หมัดซ้าย ต่อยแม่นครับนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับ sudsakorn สอกลิ่นมีครับก็บัญชาเกมอยู่ที่มุมขาวนะครับให้กับปายามนักชกอิหร่าน แฟนๆก็เฝ้ารอการกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่แหมช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมาไปแล้วนะครับ ไหนก็ซุ่มทำร่างกายอยู่ฮะ รอจังหวะเหมาะๆครับได้ comeback แน่
คุณใช้คำว่าซุ่มเลยเหรอ
ซุ่มอยู่ ก็ไม่ค่อยเห็น
<laughs> ครับผม เออเอ้า แหมยกที่แล้วนี่พยายามแก้หมัดแต่ก็ยังมีโดนบ้างนะครับ คือแก้ดีครับแต่ยังมีโดนปราบปลายครับ เท่ากับว่าก็ยังประมาทไม่ได้เหมือนเดิมครับ สำหรับฤทธิชัยประมาทหมัดของปายามไม่ได้ เดินเร็วเลยครับปายาม แตกมาตั้งแต่ยกแรกแล้วครับนี่เดินทางมาถึงยกที่สามยกสุดท้าย เกาะในไว้ก่อนครับรักเหลือเกินครับเราและนายรักเหลือเกินกอดไว้ก่อนครับ เผาเวลาด้วยเก็บหมัดไปด้วยปายามเดินหาช่องหาช่องหมัดซ้ายมาไม่มาช้าไม่ได้นะช้าไม่ได้หมัดหนึ่งสองครับนี่พยายามต่อยัดเข้าไปครับให้แค่สองหมัดที่เหลือกอดไว้แล้วก็ขอตีเข่าครับฤทธิชัย
ก็ยังถือว่าเป็นเกมที่ น่าติดตามนะครับว่ายกสุดท้ายเนี่ยใครจะทำได้ดีกว่า หลวงลำตัวครับ โดนหมัดเข้าไปเยอะพอสมควรครับฤทธิชัยแต่ว่าก็ถือว่าทนได้ดี นี่ครับถ้าจะวิ่งเข้าใส่ครับแต่ว่าแผลแตกที่ตาซ้ายเนี่ยเหมือนจะเป็นอุปสรรคแต่ก็ไม่ได้มากนะครับ ไม่ได้โดนซ้ำจนแผลนี่มันฉีกขาดมากกว่านี้ฮะ เลือดก็ไม่ได้ไหลเข้าตาด้วยครับเดินเลยครับโอ้โหยกนี้นี่ติดเครื่องเลยครับจิ้มลำตัว ผลักออกแล้วต่อยหมัด ยกนี้ก็พยายามจะไม่เล่นวงในด้วยครับ ทุ่มสุดกำลังครับยกนี้ของปายาม โอ้ส่วนฤทธิชัยหมดไม่ได้นะครับโอ้เจอบทเจอเบียดแบบนี้
เดินลุยต่อครับ เนี่ยครับแหมเดินไปดื้อๆไม่มีอาวุธนำครับ กะจะต่อยท้องมีต่อยหน้าต่อยท้องครับ แต่ก็หมายว่าไม่ได้เพราะว่าฤทธิชัยเองก็พอเขาถึงตัว ก็กอดเอาไว้ครับ เท่ากับว่าแหม จังหวะจะต่อยหมัดของปายามนี่มันดูอึดอัดไปหมดครับ แล้วก็ยังได้ไม่ค่อยต่อเนื่องเนี่ยครับกอดไว้เลยครับ ด้วยความเก๋าของฤทธิชัย ช.วชิระ นี่เป็นคู่สองนะครับวันนี้เจ็ดคู่ เจ็ดคู่อยู่กันยาวๆ <laughs> แหมอีกคนเตะผิดอีกคนนึงก็แหมผิดไปด้วยครับ <laughs> เออ อ้าว ตีเข้าไป
เหมือนจะมีแผลแตกเพิ่มเติมนะครับทางด้านพายามครับ โอ้ เข้าไปดิโดนศอกครับหัวปูดไปแล้วนะครับ ตาซ้ายแตกนี่ครับปูดเลยครับ เอาครับปีกองเชิดครับช่วงสุดท้าย ลุยกันต่อ โอ้แต่ดูครับ ฤทธิชัยก็มือเหนียวนี่ฮะโอ้โหบวมปูดขึ้นมาเลยครับ ก็มาลุ้นคะแนนกันนะครับโอ้โหดู อ่ะก็จบการแข่งขันก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
โอ้
นี่ฮะ
ขอบคุณมากที่ทำให้แตกแล้วก็ได้มะนาวกลับบ้านหนึ่งลูก
<laughs>
<laughs> จุ๊บซะเลยครับนี่ครับ
ภรรยาที่บ้านไม่ด่าแล้ว
เออ กันมาอย่างมันสุดท้ายก็เพื่อนกันเหมือนเดิมครับนี่แหละครับ muaythai ครับกีฬาลูกผู้ชายจังหวะภาพช้าครับ ล้วงลำตัวได้หมัดเดียวที่เหลือโดนกอดตีเข่าไว้ครับ นี่ครับถึงตัวครับ แข้งขวาก็เตะดักเตะสกัดเอาไว้เจอหมัดซ้าย หมัดซ้าย ไล่จ้วงคืนมา ซ้ายนี่หลุดปุ๊บ จังหวะเอาคืนครับ ไม่ก้มหลบนิดนึงเออหลุดเหมือนกัน <laughs> ไอ้เราก็
The winner is Black Corner ฤทธิชัย ช.วชิระ
ก็เป็นฤทธิชัยนะครับที่ชนะไปได้ครับเดี๋ยวเราพักคู่เดียวครับคู่ต่อไปไทยกับฝรั่งเศสครับ